มาพี่น้องนะครับ ก๋วยจับโบราณครับ ส่วนหอมน้ำกัน ลองมา เครื่องแบบเน้นๆ ครับวันนี้เสนอเมนูนะครับ ก๋วยจับโบราณนะครับวันนี้เสนอเมนูก๋วยจับโบราณครับในเครื่องเขาก็เตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับบอกว่าสิเป็นนะครับเส้นมีนะครับเส้นใหญ่แป้งมันกุ้งแห้งนะครับกุ้งไก่หมูยอนะครับหมูสับนะครับเลือดแล้วก็นี่ซ้ำนี่แหละครับพี่น้องครับ ไปไปเบิ่งกันบัดนี้ มาอุปกรณ์พร้อมเรียบร้อยครับพี่น้องครับมาเตรียมสับหมูยอครับเฮ็ดเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นแว่นเป็นแว่นครับพี่น้องบ่ว่าสิเป็น นะครับเลือดเฮาก็เลือกเอาเป็นเลือดไก่ครับพี่น้องนะครับเอามาเฮาซื้อเอาตามตลาดนี่ล่ะเฮาบ่ได้เฮ็ดเองเนาะพี่น้องเนาะนะครับเฮ็ดเป็นชิ้นๆน้อยๆนะครับตามความแซ่บคำเป็นคำไผมันนะครับผมหลังจากเฮาข้างหม้อเดือดเรียบร้อยเฮาเทกุ้งแห้งลงไปครับพี่น้องครับกุ้งที่เป็นกุ้งเนื้อนะครับบ่แม่นกุ้งฝอยถ้าเป็นกุ้งฝอยมันสิเปื่อยนะครับหลังจากนั้นแล้วเราก็มาใส่กระดูกไก่เลยครับซี่โครงไก่เนาะพี่น้องนะครับน้ำเดือดๆเด้อครับจังเอาลงครับบ่ซั้นมันสิคาวนะครับน้ำตาลกวนครับลงลงไปครับพี่น้องนะครับ ใส่เรียบร้อยเราก็มาดูครับใส่นะครับน้ำสิเป็นสีออกจังสีออกซุปนะจังหน่อยครับพี่น้องครับใส่ขนอซุปลงไปเรียบร้อยนะครับก็จะประมาณนี้เริ่มสิหอมแล้วครับพี่น้องครับยังบ่พอซ้ำนี้นะครับเครื่องเคียงเฮากันหลายอย่างอยู่ครับพี่น้องนะครับต้มเข้าไปสูตรไผสูตรมันครับมักแซ่บมักนัวแล้วแต่สิเฮ็ดเอานะครับแต่ว่าผมก็เฮ็ดประจำอยู่ดอกแนวนี้ขั้นตอนนี้ลืมบ่ได้ครับพี่น้องครับนะครับ หมูสับครับพี่น้องเขาเตรียมมาแล้วนะครับเอามาละลายใส่น้ำร้อนนะครับเพื่อบ่ให้หมูสับนะครับเกาะโตกันครับพี่น้องครับผมนะครับมันก็สิหอมบวกเข้าไปอีกนะครับพี่น้องนะครับขาดไม่ได้จริงๆนะครับเทเข้าไปครับพี่น้องใส่หม้อคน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 นะครับเพิ่มความนะครับหอมกรุ่นนะครับสูตรแซ่บอยู่นี่ครับพี่น้องครับเบิ่งเอาอายิโนโมโตะครับใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายใส่หลายหม้อคู่คือเก่าครับพี่น้องครับหลังจากนั้นนะครับผมเริ่มจะหอมตำดังแล้วนะครับนี่คือนะครับซีอิ๊วดำครับซอสดำเฮาใส่เข้าไปเพิ่มสีสันให้น่ารับประทานหรือว่าน่ากินเนาะพี่น้องเนาะนะครับใส่มันเป็นสีอ่าเป็นน้ำซุปครับหลังจากอ่าทางหม้อเฮาบ้างไว้เรียบร้อยเฮามาซอยนะครับหอมต้นหอมบ่ว่าสิเป็นนะครับผักชีหอมนะครับทั้งผักลงครับมาเตรียมแป้งมันครับพี่น้องเฮ็ดให้นะครับมันข้นนะครับเฮ็ดให้น้ำตรงเลงตรงเลงให้ใสๆนะครับเป็นข้นๆนะครับเพื่อความหนึบนะครับของสูตรโบราณครับใส่เส้นใหญ่ลงไปครับพี่น้องนะครับ เส้นใหญ่เรียบร้อยแล้วก็คนเพื่อให้เส้นมันก้อนจับตัวกันนะครับใส่เกียร์ลงไปน้อยนึงนะครับหยิบหนึ่งสองหยิบนี่แหละแล้วก็ใส่เส้นหมี่ครับนี่นะครับมื้อนี้เฮ็ดแบบเส้นใหญ่พร้อมเส้นหมี่พร้อมปนใส่กันครับเพื่อความโอลัวโอลัวนะครับผม เสร็จเรียบร้อยเราก็มาคนน่าจะเข้าที่เข้าทางแล้วนะครับแบบหอมอีหลีครับพี่น้องใส่ไปอีกอืมเพื่อบ่บ่แซ่บบ่นัวผงปรุงรสนำเข้าไป นะครับใส่แป้งมันผสมน้ำเข้าไปครับเพื่อความอร่อยของนะครับก๋วยจั๊บเฮานะครับผมเริ่มแล้วครับพี่น้องหอมหวนๆตำดังนะครับนี่หมูยอเฮาก็ใส่ลงไป นะครับใส่ลงไปได้หลายมักหลายใส่หลายมักหน่อยใส่หน่อยครับลืมไม่ได้ส่วนสุดท้ายครับผักซี่หอมโรยนะครับหอมเจียวนะครับพริกไทยนะครับปนไปเป็นว่าเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องครับ มาเด้อ เรียบร้อยครับก๋วยจับโบราณเนี่ยหมอเบิร์ดสี่สิบพี่น้องกินเบิร์ดป่าน มาเด้อมาเด้อนี่มาพี่น้องนะครับ ก๋วยจับโบราณครับ สดหอนๆน้ำกัน ออกมา เครื่องแบบเน้นๆ